สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมามินิรีวิวหูฟังจากทาง Sony นะฮะ ซึ่งผมซื้อมาใช้งานเองอีกแล้ว แล้วก็เท่าที่ผมไปหาดูรีวิวเนี่ยจะมีคนพูดถึงหูฟังอันนี้น้อยมากนะฮะ ผมก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์จากการใช้งานจริงของผม หูฟังอันนี้นะครับคือหูฟัง Sony รุ่น เอ็ม ดี อาร์ อี เอ็กซ์ หนึ่งห้า เอ พี นะฮะ เป็นหูฟังสเตอริโอที่ผมได้มานี่เป็นสีฟ้านะฮะ แกะกล่องออกมา ก็จะเจอหูฟังที่จริงๆแล้วเขาม้วนมาดีกว่านี้นะ <laughs> ผมเอามาลอง test ดูแล้วก็สารภาพว่าไม่มีปัญญาม้วนให้ได้เหมือนเดิม <laughs> ก็หน้าตามันเป็นประมาณนี้นะครับ หัวเป็นแบบสามขีดออกแบบมาให้ใช้กับสมาร์ทโฟนโดยตรง หูเป็นแบบ in-ear นะฮะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ บอกด้านซ้ายด้านขวาอยู่ด้วย เท่าที่ลองใส่ดูก็นุ่มดีฮะ ไม่เจ็บหูนะ ในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะฮะ รูปแบบการใช้งานไม่ได้เยอะอะก็แค่เสียบแล้วก็ใช้อะเนาะ จุกในคู่มือเนี่ยบอกมาว่าให้มาทั้งหมดสามไซส์นะฮะ หลักๆก็คงจะมีเท่านี้แหละ คู่มือ <laughs> โอเคผมเก็บคู่มือก่อน ซึ่งอันนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะฮะ ซึ่งเป็นตัวแทนของ Sony โดยตรงก็มีใบรับประกันมาให้ด้วย รับประกันหนึ่งปีนะหูฟังอันนี้ ผมมีความรู้สึกว่าสายมันบางไปนิดนึง แต่ว่าก็คงจะตามราคาครับ ก่อนที่ผมจะเล่าความรู้สึกให้ฟังเนี่ย ผมจะลองทดสอบไมค์ให้ฟังกันครับ โดยที่ผมจะเอาหูฟังอันนี้เนี่ยเสียบเข้าสมาร์ทโฟน แล้วก็ลองพูดผ่านไมค์มาลอง test ไมค์กันครับ สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้ผมใช้หูฟัง Sony เอ็ม ดี อาร์ อี เอ็กซ์ สิบห้า เอ พี นะ ชื่อมันยาวมากผมจำไม่ได้เลย ผมบันทึกเสียงโดยการใช้ไมโครโฟนตรงนี้นะฮะ อัดตรงเข้าไปที่สมาร์ทโฟน สังเกตว่ามันจะมีค่าคลื่น wave ขึ้นอยู่นะฮะ ไม่แน่ใจว่า มันจะมองเห็นหรือเปล่า เสียงที่ได้ยินก็เป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็คงจะ test ได้แค่ไมโครโฟนนะ เสียงไมโครโฟนที่เราได้ยินจากหูฟังตัวนี้ก็เป็นแบบนี้ครับ นี่คือเสียงเดิมๆโดยที่ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะฮะ หลังจากนี้คือเสียงที่ผมทำการเพิ่ม normalize ให้เสียงมันดังสม่ำเสมอกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะตัดกลับไปพูดความรู้สึกที่ผมได้ทดลองใช้ดูครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการทดสอบไมค์ให้ฟังแล้วนะครับว่าไมค์จากหูฟังตัวนี้เสียงเป็นยังไง ทีนี้ผมจะมาเล่าความรู้สึกของผมที่ผมได้ลองใช้ดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าหูฟังอันนี้เนี่ย มันเสียงดีกว่าหูฟังแบบอันละร้อยตามท้องตลาดทั่วไป no name นะฮะ คำว่าเสียงดีกว่าในความหมายของผมเนี่ยมันเป็นยังไง คือเวลาใส่หูฟังไปเสียงด้านซ้ายกับด้านขวามันดังออกเท่าๆกันนะฮะ มันมีความ balance มาก ถ้าเทียบกับหูฟัง no name ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย หลายครั้งเนี่ยเสียงซ้ายขวามันจะดังไม่เท่ากันฮะ ขึ้นอยู่กับดวงว่ามันจะมีสักข้างหนึ่งอะที่มันดังกว่าอีกข้างหนึ่งเสมอนะฮะ แต่เนี้ยมันดังเท่าๆกันเลยดังไล่ๆกัน ก็ถือว่าดีนะฮะ โดยเฉพาะถ้าเอาไปใช้งานบนมือถือเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่พอดีลงตัวมากๆนะฮะ แต่ผมลองต่อเข้าอะแดปเตอร์ที่เป็นสายไวเอาข้างหนึ่งเสียบเข้าหูฟังคอมเนี่ย ปรากฏว่าเสียงมันเบานะฮะ เหมือนเสียงมันจะขับออกมาไม่เต็มเหมือนเวลาเราเสียบผ่านมือถืออะประมาณว่าเหมือนเราต้องเร่งเสียงในคอมให้มากขึ้นเพื่อให้ได้ความดังที่เท่าเดิมอะซึ่งอันเนี้ยผมเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ว่า หูฟัง Small Talk ที่เป็น สาม ขีดพวกนี้เวลาต่อเข้า Y socket อะเท่าที่ผมลอง test นะ เสียงมันจะเบาลงซะส่วนใหญ่นะ ยังไม่เจอที่เสียบแล้วแบบไม่ต้องเร่งเสียงมากขึ้นอะยังไม่เจอเลย ส่วนใหญ่ก็ต้องเร่งเสียงมากขึ้นเท่านั้น ผมเดาว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ driver ที่อยู่ในหูฟังนะ driver เนี้ยมันอยู่ที่ประมาณ เก้ามิลลิเมตรเอง ผมเดาแบบบ้านๆนะว่าถ้า driver มันใหญ่กว่านี้ เราอาจจะไม่ต้องไปเร่งเสียงที่ตัวหูฟังหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นข้อเสียข้อเดียวนะที่ผมเจอก็คือ เวลาไปเสียบกับ พี ซี แล้วเราต้องเร่งเสียงมากขึ้นเพื่อให้ได้ความดังเท่าเดิม เนี่ยฮะเนี่ยเป็นข้อเสียข้อเดียวส่วนที่เหลือนี่ก็ไม่มีปัญหาเลย สรุปหูฟัง Sony เอ็ม ดี อาร์ อี เอ็กซ์ สิบห้า เอ พี ตัวนี้นะฮะมันเป็นหูฟังที่ออกแบบมาให้ใช้งานกับสมาร์ทโฟนถูกต้องแล้ว ใช้งานกับมือถือเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยทุกอย่างดีสมบูรณ์แบบหมด แต่อย่างที่บอกไปครับว่ามันจะมีข้อจำกัดเรื่องเวลาเราไปใช้กับ พี ซี หรือใช้กับโน้ตบุ๊กเนี่ยต้องเร่งเสียงเพิ่มช่วยมานิดนึง นี่ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะฮะที่ผมได้ซื้อหูฟัง Sony ตัวนี้มาใช้งาน หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังสนใจหูฟังนี้อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยช่องผมมีเปิดให้ร่วมสนับสนุนรายการได้แล้วนะครับสำหรับคนที่พอจะมีกำลังทรัพย์ อยากจะร่วมสนับสนุนรายการเนี่ยก็สามารถทำได้ผ่าน สอง ช่องทางนี้นะครับ จะผ่าน PayPal หรือผ่านจอยใน YouTube ก็ได้ รักกันชอบกันอย่าเก็บไว้ในใจนะฮะเพราะว่ามันเป็นรูปธรรมนะฮะจับต้องไม่ได้ <laughs> แต่ถ้าอยากให้จับต้องได้เนี่ยแนะนำว่าให้สนับสนุนผ่าน สอง ช่องทางนี้นะฮะผมก็จะจับต้องได้แล้วก็จะทำให้ผมเนี่ยมีแรงมีกำลังใจลุกขึ้นมาทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะฮะ ก็หวังว่าผู้ชมจะร่วมสนับสนุนแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังทำนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามผลงานโดยการกด Subscribe YouTube จะมีลูกศรโผล่มาตรงด้านขวาล่างตรงนี้ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook มีชื่อว่าหัดเล่นกล้องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ